สิบห้านาทีผ่านไปนะ ได้ประมาณเหรียญห้า ถือว่ามาไวเหมือนกันละครับช่วงนี้ก็ถือว่ามาไวอยู่ มีแรกก็ได้ซ้ำนี้ก็ถือว่า สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Songchannel truck รักสวนยางเช่นเคยครับ เมื่อนี้ก็ มื้อแรกครับผม มายังสวนยางไร่ราชนนท์เนาะ ในรอบ ของการพักหน้ายางไป <laughs> เดือนกว่าถึงสองเดือนแล้วครับ ยางม้วนนี่ผมพักไปเดือนครึ่งครับผม เดือนครึ่งหรือเดือนก็อีกยี่สิบ ยี่สิบมื้อเนาะยี่สิบมื้อ แล้วก็แล้ววันนี้ก็ เป็นการกลับมาอีกรอบหนึ่งในการ เปิดกรีดหน้ายางครับผม เปิดกรีดหน้ายางฤดูกาลใหม่ครับ กยางนี่ก็นาตั้งหมดแล้วครับก็จะถึงโค่นแล้วเหลืออีกคืบหนึงครับ ข้างบนก็ เปิดไปแล้วล่ะครับ แต่ว่ารอบนี้ก็สิบ้านบ้านกี่มันเทีย แต่รอบนี้ก็สิกรีดเฉพาะ หน้าลานนี่ก่อนให้มันเบิดก่อนครับอีกทีก็จังจังจังสิ ไปเปิดกรีดหน้าบนเนาะ ก็เดี๋ยวมื้อนี้ ก็สิทดสอบ ลองเบิ่งว่า ยางที่ได้น้ำหมัก ผู้เสมไปสามรอบฉีดน้ำหมัก อี เอ็ม เนาะ แล้วก็พักไป แล้วก็ฉีดเป็นน้ำหมักไปสามรอบครับ กลับมากรีดอีกรอบนี่มันสิ ไปดีบ่หรือว่ายางสิออกมาไว้บ่ครับผมเนาะ อ่า ปกติหน้ายางผมสิขีด เส้นฝั่งนี้นะ เส้นหัว เส้นหน้าเส้นหลังเนาะเออเส้นหน้าเพราะว่าเขาอยู่ทางหน้าเขาเนาะอันนี้ทางหลังเส้นหน้าชักลงให้มันตรงกับเพราะว่าหน้ายางเขาจะได้สวยตรงลงไปครับ แล้วก็หน้านี่อันนี้ก็ขีดเส้น เพราะว่าตัวนี้ก็ถือว่าได้ชักหรอกครับเพราะว่าเส้นเดิมมันมีอยู่แล้วเนาะ นี่ครับ มันก็มีอยู่แล้วเขาก็ จัดการเลย มื่อนี้มีด มีดดาวไม้เลยครับผมเป็นของ ยังอ่ะตองเก้าเนาะมีดจะปุเจ๊บงคนเดิน ตองเก้า เพิ่งสี มากรีดเป็นมีดแรกในมือนี้ครับผม ต้องมึงว่ามันจะกรีดดีป่ะเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยว สำหรับการเปิดกรีดไม่นี่ก็ ที่สวนนี่ผมสีใช้วิธีกรีด สองคือคือเบิ้ลมีดครับเพราะว่ากรีดรองแรกอาจจะเป็นกรีดขี้ยางนี้มัน ขี้ไม้ขี้ยางตัวนี้มันจิตายนะครับเนาะมันก็จิแตกออกมาบ่งาม ก็ต้อง เพื่อเป็นการแต่งร่องให้มันสวยงามในรอบที่แรกเข้ากับ กรีดสองเมตรสองเมตรครับ สองเมตรเนาะ โอเคครับแล้ว ทดสอบทดลองเกกันดูเลย <laughs> ใกล้ๆกันแน่นะครับ ดู มาดูกันใกล้ๆนิดนึงครับผมเอาเนาะ นี่ จะสิ ปกติสิขีดเส้นฝั่งนี้น้ำครับแต่ว่าหนานี่มันต่ำแล้วเนาะเรียกว่าขีดเนาะต่ำแล้วก็ว่าขีดครับ ที่ขีดกับปัก ปักด้วยห้องนั้นนิดนึงครับเอียงมีดเข้าไปแล้วก็สกิดออกมา อย่างมันเดิมยิ้มแล้วครับนี่ ขี้ยางมันเหนียว สับอีกรอบนึงครับ น้ำยางก็ เริ่มซึมแล้วครับเพราะว่า ก็พักไป หนึ่งเดือนก็ไปยี่สิบกว่าวันเนาะ วันนี้แหละ เมื่อนี้มินี่ก็สิบ้านเน้นเนี่ยมันถึงน้ำยางดีปานนี้หรอกครับ เพราะว่าอย่างเขา อันเขาเนี่ยเขาไปไล่มันก็สิช้ำเนาะก็ให้มัน เริ่มเยื่อมออกมาเองแบบนี้แหละครับเริ่มเยื่อม ออกซี่หาท่อซี่ท่อนะครับ ก็บอกซี่ท่อแล้วเนาะ ปกตินะท่อยางจะมีห้าท่อเนาะ ลองไว้ก็น้อยคเทีย ลอยออกหลายเด้ <laughs> ไอ้ตัวนะครับ โอเคมีกับโอเค พอพอกรีดอยู่กรีดไหมเนาะเดี๋ยวเบิ่งกันอีกต้นหนึ่งครับผม ดูกันอีกต้นหนึ่งต้นนี้ขีด ชักเส้นไว้แล้วเนาะขันเขาชักเส้นเนี่ยแต่มันตรงกับข้างบนนี่ครับ ไอ้อย่างเขาก็สิงาม เป็นระเบียบ สวยตรงนะ ขันเขาบริขีดเส้นมันสวยให้เบิ่งข้างบน นี่ครับ นี่ ไม่ได้ขีดเส้นครับมันสิเปิดเจิดไปทั่วที่ทั่วแดนครับ <laughs> เห็นเนาะ อันนี้ปี สองสามปีแรก ปีนี้ฮุบเข้ามา ลงปีถัดมาบานออกมาข้างนอกพี่ครับ ปีถัดมามาฮุบเขาอีกครับอาจจะว่าตรงลงไปเรื่อยๆเนาะ ตรงว่าตกลงมาจนว่าหอด สุดท้ายนี่ครับช่วงนี้เนาะ นี่ มันก็จะเป็นนาหายว่าสวยนี่แหละครับผมขันเข้าไปขีดเส้นไว้เนาะ นี่ก็ชักเส้นมันหลังไว้แล้วเส้นฟังนี่เขาก็ เส้นน้ำยางโลกนี่พอเอาชักไหมเนาะ เพื่อความชัดเจนของมัน ขันบ่ชัดเจนเดี๋ยวน้ำยางมันสีลง ขันบ่ชัดเจนมันก็ น้ำยางสีลงสวยบ่ดีเนาะสีบ่เลียนน้ำเส้นดี ใช่จังหน่อยครับ อัดล้าง ตอกพอประมาณครับอย่าให้ถึงน้ำยาง คันเราตอกถึงน้ำยางแล้วหนายางเปอร์เซ็นต์เน่าไม่สูงครับ เอากันเลย จิกไม่เข้าไป นั่นครับ อาจจะกินยามาครับมีดที่แรก เพราะหลายอย่างมันจะแข็ง เดี๋ยวผมใส่วิธีจิกสองมีดเนาะ โอเค อย่างเริ่มมากแล้วครับ ลองไว้ เดี๋ยวอีก มืออื่นก็มาซ้ำอีกมีดนึงแหละครับผมซ้ำ เพราะว่ายาง ยางเริ่มเปิดนา ยางเริ่มเปิดน้ำไม่แบบนี้ก็คือ เขาพักไปสักระยะหนึ่งเนาะครับเนาะมันกลับมาเปิดอีกรอบนี่มันมันสิออก น้ำยางมันจะด้านออกสม่ำเสมอเนาะ สำหรับยางที่เขาพักบ่โดนนี่ก็ประมาณสัก สิบมีด สิบมีดก็ จังสิออก จังสิออกดี สิบมีดก็ประมาณจักมือวะ <laughs> หยิบสองพักหนึ่ง มันสองสัปดาห์ สองสัปดาห์เนาะ เออคันแต่ว่าคันเป็นยางที่เปิดหนาไม่จริงๆนี่คือเปิดต้นไม่เลยนะ สี่สิบห้าวันเนาะเดือนครึ่ง ยางถึงจะไหลดีครับ ไหลดีอันนี้ก็ยศต้องถ่วนครับปอกปอกนะ ต้องใช้เวลาให้มันนะครับเพราะว่ายางที่เปิดไม่นี่ก็สิ สิบ่ทันไหลดี นะก็สิออกว่าท่านเต็มที่ครับผมก็รอบสัก สิบมีหรือสิบห้ามีขึ้นไปเนาะแต่มึงจะออกเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับผมสำหรับ เมื่อนี้ก็ ในเวลาพอสมควรแหละครับพี่น้อง ก็จังไดก็ คันคลิปแบบนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปครับผม ให้พี่น้องชาวสวนยางเฮาได้เบิ่งน้ำกันครับ การเปิดหน้ายางเนาะผมก็ เป็นครั้งแรกครับที่ <laughs> สาธิตวิธีกรีดยางให้เบิ่งเนาะ ปกติก็ฉีดน้ำมักแล้วก็ พามาเบิ่งตอนที่เฮา อ่า กรีดแล้วเราน้ำกรดแล้วประมาณนี้นะครับ ที่ว่าอัปเดตคืออัปเดตผลการใส่น้ำมักเนาะอันนี้ก็ใส่น้ำมักไปสามรอบเพื่อกัน สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าพี่น้องชื่นชอบหรือว่าเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์ออกไปครับให้พี่น้องชาวสวนยางเฮาได้เบิ่งน้ำกันเนาะ สำหรับพี่น้องมือใหม่หรือว่ามือเก่ามาเบิ่งก็ ยินดีครับขอบคุณหลายๆที่เขาแวะเขาเบิ้งครับผมสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนเป็นไรพี่น้องแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับผมช่วงนี้ก็หกพัน ผู้ติดตามมาแล้ว <laughs> เกือบจะถึงเจ็ดพันแล้วนะ สุดท้ายนี้ก็ขอลาพี่น้องกันครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวสิหาที่กับเบิ้งน้ำยางว่ามันออกยังครับ นี่ครับ สิบห้านาทีผ่านไปนะ ได้ประมาณเหรียญห้า ถือว่ามาไวเหมือนกันแล้วครับช่วงนี้ก็ถือว่ามาไวอยู่ มีดแรกก็ได้สำนีก็ถือว่าดีแล้วครับผม มีดแรกวันแรกนะ เบื้องต้นที่สองที่เกี่ยกันเบื้องหันมือครับ นั่น ยังหยดอยู่ครับสิบห้านาทีผ่านไปเนาะ โอเคครับ ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆครับผม